อัปเดตโปรโมชั่นเดือนมิถุนายน Superman X BYD Supercharged ฟังก์ชันครบเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่คู่ใจ New BYD Dolphin ดีไซน์โดดเด่นเหมือนฮีโร่ที่พร้อมลุยทุกภารกิจ New BYD Atto 3 รับฟรี Home Charger พร้อมบริการติดตั้ง พลังเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่พร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว BYD Seal รถครอบครัวที่พร้อมไปแบบถึงไหนถึงกันแบบซุปเปอร์ฮีโร่ BYD M6 ความโฉบเฉี่ยวที่พร้อมสะกดทุกสายตา Sealion 7 ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยฟังก์ชันอัจฉริยะ BYD Sealion 6 DMI Super Hybrid รับฟรี Home Charger ยี่ห้อ Utel พร้อมบริการติดตั้ง BYD Sealion 6 DMI Force 8 Edition พร้อมชุดแต่งสุดเท่เพียงแค่ 500 คันเท่านั้นนั้น สนใจเป็นเจ้าของและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่ BYD BKK Electric Motor สาขาลาดพร้าว 122 ครับ